นะครับอยากได้สายด่วนนะครับอยากได้สายด่วนเลขคู่สุดท้ายนะครับเข้าไปในกลุ่มนะครับทักแชทผมมาเลยนะครับ เนาะอันเขาว่าได้เขาว่าเป็นอิหลีนะครับทักแชทผมมานะครับจะมีวิธี บอกนะครับและจะชี้แจงต่างๆให้ทุกคนได้กระจ่างนะครับ <laughs> นะครับ <coughs> อ่ะใครที่พร้อมแล้วขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวแล้วก็พิมพ์พร้อมมานะทุกคน อ่าขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวแล้วก็พิมพ์พร้อมมานะ ขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวพิมพ์พร้อมมานะครับสำหรับใครที่พร้อม สำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับ พิมพ์คำว่าพร้อมเก้าอี้หนึ่งตัวมานะครับเดี๋ยวเปิด ให้เห็นกันจ้าๆตรงนี้เลยนะพี่น้อง <coughs> อ่า นะครับอ่ะใครที่พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมา เก้าอี้ผู้ละหนึ่งตัวนะครับ โอเคพี่น้องนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษาเอาเอาให้เบิ่งก่อนนะครับ เอาให้ดูก่อนนะครับ <coughs> ไปเขากลุ่มมาได้ทักแชทผมมาเด้อเด้อพี่น้องนี่เด้งตึงตึงตึงเดี๋ยวผมไปตอบที่หลังนะครับ ให้เขาเมิดละพี่น้องนะครับ โอเคครับทุกคน มาพี่น้อง หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับทุกคนหนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ ประจำงวดนี้นะครับประจำงวดนี้มักเลขสองพี่น้องนะครับ ประจำงวดนี้มักเลขสองนะครับ ชอบเลขสองมีใครชอบเหมือนผมไหม มีไผมาคือผมบ่พี่น้องนะครับชอบเลขสองนะครับนะ หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ ฟันสองนะครับถ้าใครได้สองบ่ว่าจะเป็นสอง สองหยังก็ตามนะครับพี่น้องสองหยังก็ตามนะครับสอง สองหกสองหยังติดหยังมานะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเลขสองเก็บไว้ก่อนนะพี่น้องนะครับนะ สำหรับตัวผมนะครับมักเลขสองพี่น้องนะครับนะใครชอบบ้างพิมพ์มานะครับใครชอบบ้างพิมพ์มานะครับนะ งวดนี้นะครับฟันสองพี่น้อง นะครับสำหรับใครที่มักนะครับมักสองไล่ไม้ผมเบิ่งแน่ <laughs> นะครับ ชอบสองอะไรบ้างทุกคนนะครับ นะชอบสองอะไรบ้างพิมพ์มาหน่อยทุกคนนะครับพิมพ์มาหน่อยสองอย่างแน่นะครับมีบอมีบอนะครับ นะ อ่า นะครับอ่ะตัวแรกนะครับตัวแรกนะทุกคนอ่ะ นี่นะครับทุกคน ตัวแรกเก้าสองสองเก้านะครับตัวแรกเก้าสองสองเก้านะครับ ใครหลายๆคนนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ติดตามผมอยู่นะครับผมนะเก้าสองผมให้ไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับผมนะ เก้าชอบมากๆค่ะสองเก้า เก้าสองนะครับโอ้เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับสองเก้าเก้าสองผมก็มาคือกันนะครับพี่น้อง นะครับ สองเก้าเก้าสองนะครับผมนะสองเก้าเก้าสองนะครับมากเลขสองพี่น้องงวดนี้มากเลขสองนะครับใครที่ ใครที่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับเลื่อนผ่านได้นะครับเลื่อนผ่านได้สำหรับใครที่ชอบแคปไว้นะครับสำหรับใครที่ชอบแคปไว้เผื่อได้เลข เลขสองมานะครับเพื่อได้เลขติดเลขสองมานะครับจะได้เลือกถือนะครับว่าควรเล่นเลขใดนะครับนะก็ ตามโชคตามดวงคือกันล่ะพี่น้องเนาะนะครับ อ่า นะครับอ่าเลขต่อไปนะครับสอง สอง นะครับ สองเจ็ดนะครับทุกคน นะครับคือสองเจ็ดนะครับผมนะเก้าสองสองเจ็ดพี่น้อง เก้าสองสองเจ็ดนะครับผมนะ นะครับเก้าสองสองเจ็ดนะครับ นะโอ้มากหลายเลยนะครับ เก้าสอง นะครับเก้าสองสองเก้านะครับเก้าสองสองเก้าถ้าได้เลขติด เลขสองมา เด้อพี่น้องคันได้เลขติดเลขสองมานะครับ จัดเลยพี่น้องนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปนะ ตัวเจาะ ตัวสุดท้ายนะครับสองสี่สี่สองนะครับสองสี่สี่สองนะครับ ฟันสอง นะครับฟันสองตัวเจาะเก้าสองสองเจ็ดสองสี่นะครับเก้าสองสองเจ็ดสองสี่นะครับสำหรับเลขฟันสองนะครับผมนะ สำหรับสำหรับผู้ใดที่ติดตามผมมาโดนพี่น้องนะครับ มัดเดียวสิเป็นตัว เอื้อนไปบ่ได้นะครับจะเป็น สิเป็นตัวเอื้อนไปบ่ได้นะครับนะ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับทุกคน สิเป็นตัวใดไปบ่ได้นะครับยกเว้นตัวนี้นะครับ ยกเว้นตัวนี้พี่น้อง ผมบอกไว้โดนแล้วนะครับ <coughs> นะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับหมัดเดียวนะครับมักอีหลีพี่น้องอันนี้บ่ผมโมโหนะผมโมโหนะครับผมไม่รู้สำหรับทุกคนจะคิดยังไงนะครับแต่สำหรับผมนะครับ เก้าห้าห้าเก้าหมัดเดียวนะครับชอบตัวนี้ละมักตัวนี้ละพี่น้องนะครับมักตัวนี้ละ แล้วผมก็หาจังใดก็หาบ่พอหายากหาซ่าให้นะครับหาเก้าเก้า หายากอีหลีพี่น้องนะครับหาเก้าเก้าหานะครับ นะต่อไปเลขสามตัวนะทุกคนต่อไปเลขสามตัวนะครับต่อไปเลขสามตัว คือตัวนี้นะครับผมนะอ่ะใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลยทุกคนใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลย นะครับ ตัวแดงห้าเก้าเก้าห้านะครับใครที่เห็นแล้วแคปไว้หน่อยทุกคนใครที่เห็นแล้วแคปไว้หน่อยใครที่ไม่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้นะครับ นะไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้นะครับผมนะ อ่ะ เลขสามตัวแปดสองห้านะครับตัดเล่นได้ตัดนะงวดนี้ฟันสองเด้อพี่น้องงวดนี้ฟันสองนะครับเก้าสอง สองเจ็ด สองสี่นะครับหมัดเดียวห้าเก้านะครับเลขสามตัวแปดสองห้านะครับใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลยนะครับขอเพียงคำเดียวขอคำว่าขอบคุณแค่นั้นนะครับทุกคน